ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ยูฟ่า เก้าห้าห้า ลุ้นมันครบทุกลีก แอดไลน์มาเลยที่ แอท ยูฟ่า เก้าห้าห้า ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับทางการฟอเรสต์คว้าดาวรุ่งเยอรมันเสริมทัพ ฟอเรสต์เปิดตัวเอริกดาซินวาโมเรล่าดาวเตะทีมชาติเยอรมันชุด ยู สิบเจ็ด ดึงมาจากซังเปาลีเซ็นยาว สี่ ปีนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ประกาศยืนยันการคว้าตัวเอริกดาซินวาโมเรราวิงแบ็กดาวรุ่งชาวเยอรมันมาจากซังเปาลีที่น้องใหม่จากสกุลเดสลีกาเยอรมันอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย สิบแปด ปีสัญญากับเจ้าป่าเป็นเวลา สี่ ปีหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด ขณะที่ค่าตัวรวม add-on สื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าอยู่ที่ราว หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับดาซินวาโมเรล่าอยู่กับทีมเยาวชนของซังเปาลีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และลงเล่นให้กับทีมไปหนึ่งนัดโดยเจ้าตัวทำงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมชาติเยอรมันชุด ยู สิบเจ็ด ที่ได้ทั้งแชมป์ยุโรปและก็แชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วนะครับดาซินวาโมเรล่าซึ่งเล่นได้ทั้งวิงแบ็กขวาและก็แบ็กขวาเผยหลังจากเปิดตัวกับเจ้าป่าว่าผมมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ผมได้ยินกับพรีเมียร์ลีกมามากและหลายอย่างกับสโมสรต่างๆมากมายดังนั้นผมจึงมีความสุขมากๆที่ได้มาอยู่กับ Nottingham Forest โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรที่มีประเพณียาวนานเหมือนกับสโมสรเก่าของผมผมและครอบครัวมีความสุขจริงๆกับความท้าทายใหม่ครั้งนี้ดาวรุ่งเมืองเบียร์กล่าวทิ้งท้ายนะครับ ฉูสละครับทางการเวสต์แฮมคว้าเวสโฟเดอริงแฮมโกมือเก๋า เวสต์แฮมหนึ่งตัวเวสโฟเดอริงแฮมโกมือเก๋ามาร่วมทีมสัญญา สอง ปีแบบไร้ค่าตัวขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวเวสโฟเดอริงแฮมผู้รักษาประตูประสบการณ์สูงชาวอังกฤษมาเสริมทัพอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากนักเตะหมดสัญญากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนายทวารวัย สามสิบสาม ปีสัญญากับขุนค้อนเป็นเวลา สอง ปีหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก และจะมาร่วมงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้หลังจากหมดสัญญากับดาบคู่ที่เจ้าตัวอยู่ด้วยมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับโฟเดลิงแฮมได้โอกาสลงเล่นเฝ้าเสาให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้วไปทั้งหมด สามสิบ นัดเผยหลังจากเซ็นสัญญากับขุนค้อนว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมกับการได้มาเป็นนักเตะเวสต์แฮมทันทีที่ผมได้ยินเรื่องความสนใจมันก็เป็นสิ่งที่ผมกระตือรือร้นที่จะจัดการและทำให้ลุล่วงผมดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ผมโชคดีที่ได้มาเล่นให้กับทีมที่มีฐานแฟนบอลที่แข็งแกร่งจริงๆอดีตโกทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเก้า กล่าวนะครับ ชูสละครับทางการโยซิฟ สตานิซิชขยายสัญญากับบาเยิร์นถึงปี สองพันยี่สิบเก้า โยซิฟ สตานิซิชแนวรับชาวโครแอตสะบัดหมึกขยายสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เรียบร้อย หลังจากทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ระหว่างถูกส่งตัวไปให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยืมตัวใช้งานเมื่อซีซั่นล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรจากศึกหนังบุนเดสลีกาเยอรมนีประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่าโยซิฟ สตานิซิชกองหลังชาวโครแอตได้จรดปากกาต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่นอาริอันส์อารีนาออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยทางนี้สตานิซิชอยู่กับบาเยิร์นมาตั้งแต่ระดับเยาวชนโดยก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้ก่อนถูกส่งตัวไปให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยืมตัวใช้งานเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญช่วยทัพห้างขายยาคว้าดับเบิลแชมป์ภายในประเทศทางบุนเดสลีกาและก็ เด เอฟ เบ โพคาวนะครับผมดีใจที่ได้เซ็นสัญญาใหม่กับสโมสรของผมซึ่งนั่นก็คือ เอฟ ซี บาเยิร์นผมเป็นแฟนบอลของสโมสรนี้มาตั้งแต่ผมจำความได้ผมอยากจะขอบคุณเลเวอร์คูเซ่นด้วยเพราะผมได้เรียนรู้อะไรมากมายที่นั่นทั้งในและนอกสนามผมได้ลงเล่นหลายเกมและมีโอกาสได้แสดงให้เห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างมันทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นและผมก็คิดว่าผมจะกลับมาที่นี่ในแบบที่เป็นนักเตะที่ดีกว่าเดิมเป้าหมายของผมถือว่าชัดเจนผมพร้อมทุ่มเททุกอย่างเพื่อ เอฟ ซี บาเยิร์นและอยากจะคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันเยี่ยมจริงๆที่ได้กลับมาอยู่บ้านดาวเตะทีมชาติโครเอเชียในวัย ยี่สิบสี่ ปีเปิดใจนะครับ ฉูสละครับทางการนาโชเฟร์นันเดสเปิดตัวลุยลีกซาอุ นาโชเฟร์นันเดสเปิดตัวลุยลีกซาอุอย่างเป็นทางการแล้วหลังแยกทางกับเรอัลมาดริดที่อยู่ด้วยมานานถึง ยี่สิบสาม ปีนะครับอัลกาเซียสโมสรน้องใหม่ในศึกซาอุดิโปรลีกประกาศยืนยันการคว้าตัวนาโชเฟร์นันเดสกองหลังประสบการณ์สูงทีมชาติสเปนมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีสัญญากับอัลกาเซียเป็นเวลา สอง ปีหรือว่าจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่มาก้าสีแดงกระทิงดุรายงานว่านักเตะจะได้รับค่าเหนื่อยกับการไปค้าแข้งในดินแดนเศรษฐีน้ำมันตกปีละ สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทนะครับนาโชอำลาเรอัลมาดริดหลังจากอยู่กับทีมมายาวนานถึง ยี่สิบสาม ปี หลังเข้ามาอยู่กับทีมเยาวชนของราชยุทธขาวตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และในซีซั่นล่าสุดได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมลงสนามไป สี่สิบห้า เกมในทุกรายการสำหรับฤดูกาลที่แล้วนาโชได้ทั้งแชมป์ลาลิก้าสเปนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญาโดยตลอดทั้ง สิบสอง ซีซั่นที่เล่นให้กับเรอัลมาดริดชุดใหญ่ลงสนามไปทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบสี่ นัดและได้แชมป์รวมกว่า ยี่สิบหก รายการนะครับ การตัดสินใจออกจากเรอัลมาดริดถือเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตของผม ผมบอกสโมสรเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนั้นผมยังมีข้อสงสัย แต่ผมมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ ผมไม่มีอะไรเหลือที่จะคว้าแชมป์กับเรอัลมาดริดอีกแล้ว นาโชกล่าวหลังจากย้ายร่วมทัพอัลกาเซียนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม